ก่อนกดดูคลิป ฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ วันนี้นะคะมินก็จะพาทุกคนไปลองขับรถเบนซ์ที่เป็นรถขับหน้ากันบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวขับแต่รถเบนซ์ที่เป็นแบบขับหลังนะ C Class หรือว่า E Class นะคะ ขับหลังกันหมดเลย แต่คันนี้เนี่ย เจ้า CLA 250 ตัวเล็กของมินเนี่ย เป็นเบนซ์ที่มาจากตระกูล A Class เนาะก็หมายความว่าเขาเป็นตัวเล็กสุดน้องเล็กสุดของบ้าน Mercedes แล้ววันนี้เนี่ยเราจะไปลองขับดูว่าขับหน้ากับขับหลังมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยลองขับเนาะก็มาฟัง feeling ไปก่อนแล้วกันนะเผื่อเดี๋ยววันหนึ่งเรามีโอกาสได้ขับได้ใช้เนี่ยเราจะได้ใช้เป็น โหมดเริ่มต้นนะคะ ที่มิ้นจะไปลองขับวันนี้ มันจะเริ่มจากโหมดสปอร์ตไม่เอาดีกว่า eco ก่อนดีกว่า สปอร์ตเหมือนปล่อยของเอา eco mode ก่อนดีกว่านะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ 4 โหมดด้วยกัน เริ่มต้นที่ eco mode นะ เป็นตัว E นะคะ ก่อนขับทุกครั้งนะคะ ให้เราเหยียบเบรกให้ลึกที่สุดแล้วสับเกียร์ไปตรงที่ตัว D นะคะเราไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะ เวลาทุกครั้งที่ออกตัวกล้องมันจะ เปิด ไปเส้นไหนดีอะซูเปอร์ไฮเวย์ไหม แต่ซูเปอร์ไฮเวย์ตรงนี้มันจะรถเยอะปะไปทางผู้สวนโลกดีกว่า นี่เรามาแล้ว น่ารักอ่ะว่าขับตัว E ปุ๊บตัว A ขึ้นเลยนะคะ Eco Mode ในโหมดตรงนี้เนี่ย ก็จะมีตัว A กระพริบกระพริบขึ้นมา ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราขับเขาเรียกว่าพวก Eco Car Nissan March เนาะหรือว่า Nissan Almera อะไรอย่างเงี้ย หรือ Mazda เขาก็จะมีแบบนี้เช่นกัน คือยังไงน้องมิ้น เวลาที่เราขับอะค่ะ แล้วเราติดไฟเขียวไฟแดงนะ มันก็จะ start stop ของมันอัตโนมัติ หมายความว่ามันก็จะดับเครื่อง เดี๋ยวเราลองดูดีกว่ามันจะทำงานยังไง อ้าวเรามาที่เส้นถนนแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยความรู้สึกเหมือนขับรถ Vios อะเธอ เหมือนขับ Vios เลยจ้า คือ feeling ของการขับรถที่เป็นขับหน้าเนาะ มันก็จะเหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปที่เป็นแบบพวก Vios หรือว่า City หรือว่า Honda Jazz มันจะเบาๆนะคะ วันนี้เราขับในโหมด E มันก็จะแบบเบาๆ เบาๆจริงๆ โอ้เหมือนขับ Vios เหมือนขับ MG เลยจ้าแม่ เบามาก รถเยอะอะเราจะปรับโหมดที่เป็นโหมด comfort ได้ไหมอะ โอ้ รถเยอะจังเลย นะคะ นี่ เราก็จะเปลี่ยนโหมดดู comfort ความ comfort เนี่ยจะรู้สึกถึงความนิ่มขึ้น ความนิ่มสบายมากยิ่งขึ้น เมื่อกี้ Eco Mode ดูแบบ เหมือนเป็นโหมด Eco อะ เหมือน Eco Car จริงๆ มันจะอืดๆนิดนึงนะคะ ในความรู้สึกเนาะ มันแล้วแต่คนเนาะ คือมิ้นท์อะอย่างที่บอกมิ้นท์เป็นคนที่ขับรถเปลืองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการขับรถเนี่ย มันจะไม่ค่อยแบบเหยียบน้อยๆอะ จะเหยียบเยอะนะคะ อันนี้โหมด Comfort มีอัตราเร่งที่รู้สึกว่าสูงขึ้น พุ่งมากขึ้นนะคะเนาะ เดี๋ยวรอรถโล่งๆเราจะจัดโหมดสปอร์ตกันบ้างนะคะเนาะ นี่ นะ โหมด Comfort นะคะ เหมาะสำหรับขับในเมืองที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มีคนเยอะอะนะ แล้วก็แบบ
มันจะเวลาเราเร่งหรือว่าอะไรเงี้ยมัน smooth มากกว่า
มัน smooth มัน smooth แล้วก็เวลาอย่างเงี้ย เวลาที่มันเป็นแบบเนี่ย ตอนนี้แบบ5โมงเนาะ 5โมง 5โมงนิดๆอะ รถมันเยอะอะ เวลาเรากดคันเร่ง หรือเวลาที่เรากดเบรกอะ มันทันใจ มันมาเร็วนะคะเนาะ นี่ นะ เดี๋ยวเราลองขากลับแล้วกันเนาะ เดี๋ยวรอรถโล่งๆ จะลองโหมดที่เป็นโหมดของสปอร์ตนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่า comfort ก็ค่อนข้างโอเค steering พวงมาลัยก็รู้สึกว่าหนักขึ้นมานิดนึง เวลารถเงี้ย มันจะมีความพิเศษตรงที่ว่า ยิ่งเราเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นนะคะ พวงมาลัยเขาจะหนักขึ้นอัตโนมัติ เราจะรู้สึกถึงความมั่นใจเวลาเราขับ เหมือนเราขับ เหมือนเราขี่ม้าแล้วม้ามันรู้งานนะ รู้มือเราอะ จริงๆ ม้าที่รู้มือเวลาที่เราฟาดไป feeling มันก็จะไปตามที่เราอยากให้มันไป เวลาที่เราอยากให้มันเบรก มันก็เบรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันโอเคนะเนี่ย พอเนี่ยความเร็วต่ำลง พวงมาลัยก็จะเริ่มเบาลงเรื่อยๆนะคะ มันก็เหมือนขับรถญี่ปุ่นเลย แต่เมื่อใดก็ตามที่แบบเราอะขับรถด้วยความเร็วที่สูงขึ้น สูงขึ้น สูงขึ้น พวงมาลัยเขาก็จะหนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้นนะคะ มันมีความพิเศษตรงที่รถญี่ปุ่นไม่มีคือตรงนี้แหละ ใน feeling ที่เรารู้สึกได้นะคะ รถเยอะจังเลยอะ นี่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราขับรถเนี่ย เราสามารถปรับความหนักของพวงมาลัยได้ นอกจากที่เราจะปล่อยให้เขาหนักเอง เบาเอง เราก็สามารถปรับได้ ถ้าสมมติว่าเป็น comfort เนาะ มันก็จะแบบเบาๆ ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามที่เราปรับเป็นแบบสปอร์ต ความรู้สึกของการจับพวงมาลัย พวงมาลัยจะมีน้ำหนักขึ้นหนักขึ้นมาทันทีเลยนะ แต่ถ้าเราปรับเป็นสปอร์ต พวงมาลัยก็จะเป็น เอ้ย comfort สิ เบาลงนะ ตรงนี้นะคะ ปรับได้ นี่ steering นะคะ ปรับได้หมดเลยจ้า climate control อะไรอย่างนี้ ปรับได้หมดตามที่เราต้องการ ชอบอะ เราชอบอะ dynamic select นี่เราจะปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะ ได้ยินเสียงเครื่องไหม เครื่องจะวืบขึ้นมานะคะ
ว้า
วายตากล้องตากายเลยจ้านะคะนี่เวลาเราที่เราปรับเป็นโหมดสปอร์ตอัตราเร่งจะมาสูงขึ้นแบบรู้สึกได้เลยเวลาเหยียบปุ๊บมาปั๊บเหยียบปุ๊บมาปั๊บนะคะเนี่ย เร่งแบบ หลังติดเบาะมากหลังติดเบาะมากอยากจะเหยียบให้ได้เยอะกว่านี้แต่ผิดตอนนี้มันไม่ได้นะคะเนาะรถเยอะนะคะอันตรายนะเรามาลองด้วยความเร็วที่แบบ อยู่ในเกณฑ์ที่เขากำหนดดีกว่านะแต่บางทีถ้าถนนมันโล่งๆเราก็สามารถลองได้นะตัวนี้นะคะแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะถ้าเราเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเราแบบขับรถทางไกลเนาะเราอยากเล่น Paddle Shift จังเลยเนี่ยเรากดได้นะคะปรับได้6ได้7นี่นะเห็นไหมนี่เห็นไหมสูงสุด manual จะอยู่ที่7นะคะนี่แต่มันจะมีเขียนคำว่า M M6 M7 นะคะเนี่ย นี่ปรับซ้ายขวานะ ขวานะคะด้านขวามือตรงนี้นะจะเป็นบวกเกียร์ตอนนี้จะเป็นลบเกียร์เราสามารถปรับทดลบเกียร์ได้ตามใจชอบเลยนะคะเราอยากจะขับยังไงเราเล่น Paddle Shift ได้ตามสะดวกหรือว่าวันนี้เราขับเนี่ยถนนเขาคุมให้เราขับแค่60เราดันเลย Limit Control Cruise Control เนี่ย นะตรงนี้เรากด Limit เลย นะกดตั้งเนี่ยเห็นไหม limit อยู่ที่85ปล่อยคันเร่งเลย อ่ะ มันก็จะ limit อยู่ที่85เห็นไหมนี่คือความดีของเขาแต่ถ้าเราอยากยกเลิกกด พุ่งเหมือนเดิม Cruise Control คุมที่80อ่ะยกเลิกก็แค่ดันก้านไปด้านหน้าครับดันไปปุ๊บ อ่ะเขาจะกลับมาอยู่ที่เดิมละเห็นไหมมันสะดวกนะคะ แล้ว feeling การขับขี่จะค่อนข้างที่จะแบบ ทันอกทันใจนะบอกเลยว่าการขับขี่เหมือนขับรถญี่ปุ่นที่สั่งได้นะคะแต่ความ safety ต่างๆมาตรฐานยุโรปแหละ เป็น eco car ตัวเล็กของเบนซ์ที่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าน่ารักดีอะชอบนะคะเพราะเป็นเบนซินเนาะคันเล็กๆนะคะสาวๆที่ชอบรถคันเล็กๆนะคะหรือว่าเป็นวัยรุ่นอยู่เนาะไม่ได้มีครอบครัวมินว่าตัวนี้เหมาะตอบโจทย์นะคือ มันไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วมันก็ดูทันสมัยดูสปอร์ตนะคะเนาะการขับขี่ก็คือ เหมือนขับรถญี่ปุ่นเลยนะไม่ได้แบบว่า เหมือน สมัยก่อนที่เราเคยคิดว่ารถเบนซ์มันจะขับแบบ มันดูแก่นะมันอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ลบความรู้สึกแบบนั้นไปได้หมดเลยนะคะก็ ถ้าสนใจอยากจะมาเป็นเจ้าของเนี่ยก็แวะมาดูก่อนได้ที่ร้านนะคะอันนี้จะอยู่ที่รถมือสองคนเชียงใหม่ของเราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะเส้นเลียบรางรถไฟนะนี่เส้นวงแหวนรอบ2เจ้าแม่กวนอิม หาไม่ยากนะคะเนาะนี่ ออกเจ้าแม่กวนอิมไปนะคะยูเทิร์นนะ ออกไปทาง ขวามือ
ใช่ใช่ขวามือ
นะ เราจะอยู่ก่อนถึงสเต็กลุงช้างนะคะ ระหว่างวงแหวนรอบที่ 2 กับวงแหวนรอบที่ 3 มาดูเจ้าตัวจริงของเจ้า CLA 250 คันนี้ได้เลย บอกเลยสวยมาก เจ๊งชอบเลยค่ะนะ สวยจริงๆ ลองขับประทับใจนะคะ เบาน่ารักนะคะเฮ้อ นะคะ ก็แวะมาดูก่อนได้รถมือสองคนเชียงใหม่นะคะ